จังหวะสนุกสนุกเพลงนี้เรามี
Featuring พี่หนึ่ง B-KING
มีแขกรับเชิญขอไมค์ให้พี่หนึ่งด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่หนึ่งจะขึ้นมาร้องเพลงร่วมกับเรานะคะ
ค่ะ เพลงต่อไปชื่อเพลงคนไทยกับภาษาไทยค่ะ
พี่หนึ่ง สู้ๆ
สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้ B-KING กับ featuring กับฟรี Fairlady นะฮะ
อ่านเห็นที่ไรก็ในใจจะผิด
เพลงนี้ก็เกี่ยวกับภาษาไทย
ภาษาปัญญา อ่อน
ที่คนเขาใช้กันแล้วไม่ค่อยเข้าใจ
สั่งสอน
ว่าเขาใช้อะไรกัน อย่างงแล้วก็อย่าสงสัยว่าผมทำอะไร
ประเทศก็เดือดร้อนอยากขอวอนให้หยุดที
นะครับ มันมีปัญหาเกี่ยวกับภาษาไทยที่หลายคนก็ส่งหากันแล้วไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาส่งอะไร ตอนนี้จะร้องเป็นเพลงให้ได้ฟังกันเอาไว้นะครับ ก็ยังงงๆและคงไม่เข้าใจว่าที่มึงส่งหาคุณภาษาอะไร ดูก็พอรู้แต่กูไม่ค่อยแน่ใจ แล้วมึงแน่ใจนะวันนี้มันภาษาไทย นี่ละตัวปัญหาภาษามหาภัย แล้วมันจะเดือดจะร้อนไปถึงภาษาไทย ไปกระทรวงศึกษาถึงมหาลัย และต้องแก้ปัญหาก่อนจะสายไป เด็กมีปัญหาละกับภาษาไทย แล้วเราจะใช้ภาษาอะไร มึงเป็นคนไทยภาษาอะไร แล้วมึงทำร้ายภาษาทำไม
อยากรู้จริงๆจะเขียนให้ผิดอีกนานไหม
จะเขียนให้ผิดอีกนานไหมเนี่ยฮะ
เห็นที่ไรก็ในใจจะผิดภาษาปัญญา
อ๋อ
อ่อน
เขาก็เขียนกันทุกคนนะครับ
มันเหมือนอยู่โรงเรียนครูไม่สั่งสอน
ทำไมอ่ะ
อาจจะคิดว่าประเทศมันก็เดือดร้อนอยากขอวอนให้หยุดที
อ๋อ หยุดก็ได้ถ้าอยากให้หยุดแต่นานหน่อยนะครับ <laughs> ลองฟังกันนี้ดูนะ ใครๆที่ชอบใช้คำไทยกันแบบแสลงเกวดกูว่ามันควรจะย้ายบ้านกันไปอยู่ปอยเป็ดหรือว่าภาษามันจะดูทุเรศจะใช้ภาษาของเราแล้วให้มันดูอเม มัน a little bit แต่คุณก็จำกันได้แต่แค่ a little bit เอาบางภาษาบางท่อนนั้นอาจจะข้ามกันไปแต่คุณก็ฟังกันแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจก็อาจจะดูหยาบคายไอสัตว์และมึงกูแต่มันก็ดูจริงใจไม่ต่างกับ I you ถ้าหากคุณมีปัญหาและ how can I do แล้วพอจะมีปัญหาแล้วผมก็ถามคุณครู คงไม่เข้าใจว่าที่คุณมองหานั้นมันภาษาอะไรละดูก็พอรู้แต่กูไม่ค่อยแน่ใจแล้วคุณแน่ใจนะวันนี้มันภาษาไทยกันนี่ละตัวปัญหาภาษามหาภัยมันจะเดือดจะร้อนไปถึงมหาลัยไปกระทรวงศึกษาถึงมหาลัยเราต้องแก้ปัญหาก่อนจะสายไป
อยากรู้จริงๆจะเขียนให้ผิด
อ๋อ
อีกนานไหม อ่านเห็นที่ไรก็ในใจจะผิดภาษาปัญญา อ่อน
จริงเหรอ
ทำไปเหมือนอยู่โรงเรียนคงไม่สั่งสอน
อ่าฮะ
อาจจะคิดว่าประเทศก็เดือดร้อนอยากขอวอน อยากรู้จริงๆจะเขียนให้ผิ
อ่า
อีกนานไหม
ไม่นานครับ
อ่านเห็นที่ไร
ทำไมอ่ะ
ก็เหนื่อยใจสักทุกทีภาษาปัญญาอ่อน
โอ้ นิดหน่อยนะ
ทำเป็นเหมือนอยู่โรงเรียนครูสั่งสอน
สอนไม่จำ
คิดว่ามันเท่แต่ก็เดือดร้อนอยากขอวอนให้หยุดที
เย่ ฝากไว้ด้วยนะครับ ภาษามหาภัย คนไทยกับภาษาไทยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณพี่หนึ่งด้วยนะคะเป็นคนมา
พี่หนึ่งด้วยค่ะ
featuring ให้เราแต่ว่าร้องเยอะกว่าเราสองคนอีกนะคะ
ครับ ก็ ขอบคุณมากที่ให้โอกาสได้มา featuring กับ Fairlady คนไทยกับภาษาไทยนะครับครั้งแรกที่โปรดิวเซอร์พี่ป๊อกโทรหานะครับบอกว่า B-KING มาแรปให้พี่หน่อย ผมบอกว่าผมไม่ว่างเขาบอกว่าเป็นเพลงผู้หญิงสองคนสวยมากผมบอกว่าว่างครับเสร็จปุ๊บ พอผมมาถึงที่งานเขาบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับคนไทยคนไทยกับภาษาไทยนะครับ นะฮะแล้วก็มีของผมบ้างไหมฮะ ไม่มีฮะโอเค
เดี๋ยวไปหลังเวทีเดี๋ยวแบ่งให้ช่อหนึ่งค่ะ
กินไม่ได้ไม่เอาหรอครับ นะครับคนไทยกับภาษาไทยรู้สึกแบบสะเทือนเลยครับเพราะว่าปกติเนี่ยเป็นคนที่
เอาใหญ่เลยนะครับ อะไรนะครับเอาต่อครับ
มันก็ไม่ใหญ่นะครับคุณแม่ นะครับก็เป็นคนที่ใช้ภาษาเนี่ยไม่ค่อยจะรอบคอบอยู่แล้ว
อืม
พอพี่เขาบอกให้เขียนภาษาเพลงคนไทยกับภาษาไทยเหมือนด่าตัวเอง ฮะก็เลยตั้งใจเขียนให้เต็มที่คราวหน้าจะได้ตั้งใจพิมพ์
อ๋อ มันมีที่มาอย่างนี้นี่เองนะฮะ
ครับแต่ที่ไปของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปแกนสปอร์ตพาร์คของคุณทรงนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวจะไปเลย โอเคครับ
ไปได้ยังครับ
ได้เลยครับ ขอบคุณมากๆครับคุณหนึ่งครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Fairlady และคุณหนึ่ง B-KING นะครับ